อีก 2 สัปดาห์โดยประมาณ หลังจากที่คลิปนี้ลง Wuthering Waves ก็จะเปิดให้เราเล่นกันแล้ว เกมที่เรารอคอยลอยคอมาอย่างยาวนาน gameplay และวิธีการเล่น คือสิ่งที่คุณข้ามไม่ได้ แต่แล้ว story ของเกมนี้ล่ะ เขากล้าเคลมเลยนะว่าเกมนี้คือ Story Rich หรือก็คือรวยเนื้อเรื่อง
หมายถึงว่าเนื้อเรื่องเข้มนั่นแหละ
ถ้าคุณถอดสมองดูตัวอย่างต่างๆ นานามา คุณจะไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ไม่ไม่ถ้าจะดูให้รู้เรื่องต้องใส่สมองก่อนโอเค
เพราะฉะนั้น Lore บวก Talk Log ในวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับโลกแห่งคลื่นเสียง ก่อนที่คลื่นเสียงจะถาโถมกัน
ก็ถ้าติดตามผมมาก็อย่างที่สังเกตเห็นนะครับว่าผมค่อนข้างให้ความสนใจกับเกมนี้มาก ๆ เลย จากผู้สร้าง Punishing Gray Raven นะครับผมมั่นใจในฝีมืองานการ gameplay ของเขาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น story เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ผมสนใจตามมา เพราะว่าในตอนที่เล่น Punishing Gray Raven เนี่ยผมไม่ได้อ่านอะไรเลย <laughs> เพราะฉะนั้นกับ Wuthering Waves นะครับจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่ผมจะเข้ามาเสพและแบ่งปันให้กับทุกคนได้รับรู้ทั่วกันถึงกัน ต้องเรียกว่าผู้พัฒนาของเกมนี้เนี่ยน่านับถือมากๆเลยนะครับ โดย feedback ของผู้เล่นทำให้มีการเขียนแก้เนื้อเรื่องของเกมนี้ไป 90%ด้วยกัน 90%นี่แทบจะเหลือแค่ปกโปรเจกต์แล้วมั้งเนี่ย แต่แน่นอนครับว่าเนื้อเรื่องตรงนั้นเนี่ยเราต้องไปเสพในตอนที่เกมเปิดให้เราเล่นกัน ซึ่งผมก็จะไลฟ์อะไรใดๆด้วยเนะโอเค ผมว่าเราน่าจะเกริ่นขี้โม้กันเยอะแล้วนะครับ เริ่มจริงๆเลยดีกว่า Solaris 3 เป็นดาวเคราะห์ลำดับที่ 3 ในระบบสุริยะ โลกที่เต็มไปด้วยความโกลาหลและการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา โลกที่อนุสัญญาดั้งเดิมถูกทิ้งร้าง ภัยพิบัติอาละวาด มนุษยชาติต้องดิ้นรนเอาตัวรอดกับการมาถึงของยุคสมัยแห่งความพินาศและการกำเนิดใหม่ มนุษย์ต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่โลกเดิมของพวกเขาไม่เคยมี Wave Worn Phenomenon พลังของ Lament ทำให้เกิดปรากฏการณ์ประหลาดอย่าง Tacet Field และสสารลึกลับอย่าง Tacetite องค์ประกอบเหล่านี้จะถูกเรียกกันในปรากฏการณ์ Wave Worn Phenomenon Tacet Field คือพื้นที่ที่คาดว่าคือต้นกำเนิดของ Tacet Discord เมื่อเกิดพื้นที่นี้ ทะเลและท้องฟ้าจะกลับด้าน และจะมีเครื่องหมายคล้ายรูปคลื่นเสียงปรากฏขึ้นที่พื้น เสียงสะท้อนจะกึกก้องในอากาศ เชื่อมโลกของเราเข้ากับพื้นที่ลึกลับ ผ่านสาย Resonant Cord พื้นที่นี้จะดึงดูดเหล่า Tacet Discord เข้าหากัน Resonator บุคคลที่มีความสามารถในการสั่นพ้องกับวัตถุอื่น และสามารถควบคุมคลื่นความถี่ของตัวเองได้ คนเหล่านี้จะถูกเรียกว่า Resonator แต่ละคนจะมีความสามารถเฉพาะเป็นของตัวเอง ซึ่งพลังพิเศษเหล่านี้ยังถูกเรียกอีกด้วยชื่อหนึ่งว่า Forte และผู้ที่เป็น Resonator จะมี Tacet Mark หรือ Forte Mark อยู่บนร่างกายของพวกเขาด้วย โดยผู้เชี่ยวชาญบอกว่าพลังพิเศษเหล่านี้ของเหล่า Resonator มีความเกี่ยวข้องกับประสบการณ์ในอดีต และสิ่งที่อยู่ใต้จิตสำนึกของพวกเขา Tacet Discord ถือกำเนิดขึ้นใน Waveborn Phenomenon พวกมันเป็นตัวอันตรายที่สามารถเปลี่ยนรูปร่างได้ตลอดเวลา Tacet Discord จะมี Tacet Core ที่จะทำหน้าที่คงสภาวะคลื่นความถี่ของตัวมันเองและวิวัฒนาการ สัตว์ประหลาดเหล่านี้จะเลียนแบบความสามารถ รูปลักษณ์ พฤติกรรม ตามคลื่นความถี่แต่ละแบบที่มันได้กินเข้าไป Reverberation เชื่อกันว่า Waveborn Phenomenon เนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสสาร ข้อมูล และพลังงานให้กลายเป็นคลื่นความถี่ได้ ซึ่งก็ได้มีกลุ่มคนทำการทดลองเรื่องนี้แล้วด้วย Remnant ระหว่างการศึกษา Waveborn Phenomenon เนี่ยนักวิทยาศาสตร์พบว่าสาร Tacetite สามารถกักเก็บ Remnant Energy ไว้ได้ ซึ่งสารนี้ถูกนำไปสร้างอาวุธให้กับเหล่า Resonator ใช้ในการต่อสู้ต่อไป และช่องว่างที่กักเก็บพลังงานไว้ในสาร Tacetite เหล่านี้ จะถูกเรียกว่า Sonorosphere Lore ต่างๆ ที่อ้างอิงจากหน้าเว็บไซต์ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้ามีอะไรน่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมน่าจะเอามาพูดเพิ่มอีกแหละ อย่างที่พอจะเดากันได้นะครับว่าในโลกของ Wuthering Waves นี่คือการต่อสู้ระหว่างเผ่าพันธุ์กับการเอาตัวรอดของมนุษย์ และจะมีบางอย่างเปลี่ยนแปลงไปแน่ ๆ เมื่อเราเข้าไปมีบทบาทในโลกใบนี้ ใน Wuthering Waves นะครับเราจะได้รับบทเป็นโรเวอร์หรือนักพเนจร ถ้าผมแปลไม่ผิดนะ เกมนี้ยังไม่มีภาษาไทยนะครับ <laughs> การมาถึงของนักพเนจรความจำเสื่อมอย่างเราเนี่ยน่าจะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับโลกนี้ในเรื่องราวนี้ได้มากพอสมควรเลยทีเดียว เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป โปรดติดตามเมื่อเกมออกนะครับ หรือถ้าไม่อยากเล่นเอง มาดูช่องผมสิ กดติดตามไว้ไม่เสียหาย
Wuthering Waves เปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้านานแล้ว และยอดต่อไปนี่ได้กาชาฟรี 20 roll เลยนะ ไปลงกันเถอะไป
ถ้าเขาสปอนเซอร์เราก็ดีนะ
มีความเห็นข้อเสนอแนะใดๆ หรืออยาก request อะไร คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์กันด้วยนะครับผู้พัฒนาเขาตั้งใจทำเกมนี้กันมากๆเลยสัมผัสได้ เราไม่อยากให้เกมนี้มันปัง แต่อยากให้เปรี้ยงเลย คลิป lore คร่าวๆในโลกของ Wuthering Waves ก็น่าจะประมาณนี้ ขอบคุณที่รับชม แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ